สวัสดีค่ะ อยู่กับเอเลนา
คน
Walks Around ค่ะ บล็อกปลอมๆเพราะจริงๆไม่เอาไปตัด เพราะกูขี้เกียจ
ไม่เห็นจริง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูสมาชิกในรถนะคะ นี่ นะคะ โสดค่ะโสดโสดนะคะโสดโสดจีบได้นะคะ แต่มันเรื่องมากนิดนึงนะคะ ใช่ไหมคะเป็นที่อะไรใส่แมสตลอดเวลาเลย
ไง อีเพียงเหรอ
ไม่มีคนเลยแถวนี้
เออกูกลัวมึงอ่ะ ไม่ได้ขายของนะเมื่อกี้
เดี๋ยวเราจะไปรอขึ้นเรือยอชต์กันเนาะจริงๆแล้วว่าก็คือเรามาถึงนี่ตั้งแต่ยังไม่7 โมงนะคะ เพราะว่า เพื่อนที่จองทริปเขาบอกว่า
มันรีบ
เรือนัด7 โมงค่ะ มาถึงเขาบอกว่าโอ้พี่นัด8 โมงเนาะ งงอ่ะแม่ ก็คือ
เป็นวอล์กที่แบบเรียวมากอะ
ก็เลยรอกันก่อนแล้วกันเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรา
มึงมันเผามึงไอ้เหี้ย
พาไปดูนะคะ ว่าเป็นยังไง ตามกันไปเลยค่ะ อุ๊ยน้องปาล์มค่ะ แฟนเพื่อนค่ะ ในที่สุดเราก็รอจนถึงเวลา7 โมงเกือบจะ8 โมงแล้วนะคะ แต่ ฟ้าฝนไม่เป็นใจเลย ฟ้ามืดเลย ไม่รู้ว่าฝนจะตกไหม สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็กำลังขึ้นรถเตรียมตัวไปบนเรือ เย้ วันนี้ฟ้ามืดมาก ท็อปท็อปท็อปคนรัก
ก็ถ่ายได้อีก
เย้ค่ะ นี่นะคะ อะไรคะเอาถ่ายซ้ำถ่ายซ้อนนะคะ ตอนนี้กำลังแบบ
ใช่จำใช่ซ้อนเกลียด
รอไปขึ้นเรือนะ
แต่ครั้งแรกกูเกลียด อืม
ออกไปแล้วไป กำลังไปขึ้น เรือแล้วนะคะกำลังไปขึ้นเรือแล้วนะคะ เมามอยเดี๋ยวนะคะก็กำลังจะไปขึ้นเรือกันค่ะ ไม่ได้ยินเสียงหรอกในกล้องอ่ะอีดอกไม่มีไมค์ใส่แมสด้วย
ปากมากไม่ได้หรอก
รู้สึกเป็นวันที่สดใสมากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะกำลังขึ้นไป สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่บนเรือแล้วนะคะ อยู่กับเพื่อนๆชาวแก๊งนะคะ แล้วก็นักวอล์กสาวนะคะ อีกคนหนึ่งนะคะ แล้วก็น้องดี
ไม่อยาก
โอ้ยแม่เหมือนฝนจะตกแล้วอ่ะ ใช่ใช่
เราไม่ได้ลงเกาะหรอวะ กูนึกว่าเราต้องลงเกาะไหมหรือว่ายังไง อยากไปเกาะจัง เดี๋ยวให้ขนม
สำหรับวันนี้เราขอจบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันทริปหน้านะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยเด้อ